สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนุ่นนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมาก แต่ว่าวันนี้มาถ่ายคลิปนะคะทุกคนนี่เจ้าสมบูรณ์พัฒนาของเราก็ลงเกี่ยวแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือเกี่ยวไปแล้วรอบนึง แต่ว่าเกี่ยวเอาไปขายนะคะ อันนี้เหลือเกี่ยวตากนะคะ แล้วก็ฝนมันตกด้วย แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวสักทีนะคะ อันนี้ก็จะมาลงเก็บงานตรงนี้ก่อน เก็บงานหลังคอกเสร็จไปแล้วประมาณ ไร่ไร่สองไร่นี่แหละประมาณนี้แหละไม่ไม่เกินนี้ แล้วก็มาเก็บตรงนี้นะคะ เอาไปตากนะคะ แล้วก็เอ่อมีเกี่ยวอีกที่หนึ่ง อีกประมาณสองที่นี่แหละทุกคน เพราะว่าเราก็จะเก็บข้าวเบาลำดวนแล้วนะคะ เริ่มเก็บเริ่มเก็บงานข้าวเบาลำดวนแล้วข้าวเบาแถวลำดวนก็คือจะเริ่มหมดละ แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปเกี่ยวข้าวหนักที่บ้านวันพรุ่งนี้วันที่หกเดี๋ยวจะไปเกี่ยวข้าวหนักที่บ้านนะคะ นัดลูกค้าไว้วันอันนี้เราก็ลงเกี่ยวตั้งแต่แปดโมงนะคะ แปลงตรงตรงนู้นเสร็จละ แล้วก็มาลุยแปลงนี้ต่อ ก็ไม่เยอะนะทุกคน เพราะว่า อ่านาล็อกนี้คือเกี่ยวข้างไว้แล้ว แล้วก็ล็อกนี้ยังไม่ได้เก็บข้าว แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายไปอีกที่หนึ่ง บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมเลยทุกคนพายุเข้าเนาะ เมื่อเช้าอ่ะแดดออกดีมาก แต่ว่าแบบตกมาสายๆประมาณแบบแปดโมงอ่ะทุกคนมันก็เริ่มครึ้มอีกแหละเลขเริ่มมาแล้วรถเกี่ยวก็พากันออกกันแต่เช้า แบบเต็มนะคะวันนี้ เมื่อวานก็คือหยุดเกี่ยวไปนะคะ วันที่สี่ไม่ได้เกี่ยวเลยเพราะว่าฝนตกทั้งวันแล้วมันก็เกี่ยวไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้ก็ เพิ่งจะลงเกี่ยวนะคะ ก็เก็บงานไปเรื่อยๆค่ะทุกคนข้าวเบาเนาะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเออคิดถึงสาวนุ่นแบบทำคลิปพากย์เสียงหน่อยทำคลิปแบบพากย์เสียงเหมือนปีที่แล้วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากดูนะคะ เดี๋ยวก็ อ่าถ้าลงไปเกี่ยวที่บ้านนุ่นนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะทำคลิปให้นะคะ แต่ว่าเกี่ยวอยู่นี่นุ่นไม่แบบไม่ได้ทำคลิปนะคะทุกคน <laughs> หลายๆคนก็อาจคิดถึงนะคิดถึงแบบนุ่นพากย์เสียงอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ เดี๋ยวลงไปเกี่ยวที่บ้านเดี๋ยวจะพากย์เสียงเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยวันที่หก เอฟ ซี บอกคิดถึง จัดไป ก็ปีนี้เหมือนเดิมค่ะจ้างลูกน้องสองคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกน้องใหม่นะคะ คนในหมู่บ้านเหมือนกันแต่เป็นรุ่นน้องนนท์นะคะ แล้วก็มีพี่ชาติค่ะ เหมือนเดิม อยู่มาเป็นสิบปีแล้วพี่ชาติ แล้วก็พลขับก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นพี่วุฒิขับเหมือนเดิม ส่วน ช่างนกปีนี้ก็มีรถเกี่ยวของตัวเองนะคะ ก็ออกไปเกี่ยวข้าวเหมือนกันนะคะ ก็มีเกี่ยวข้าวเบาข้าวหนักนะคะ ช่างนกก็คือจะเกี่ยวอยู่แถวๆบ้านนะ แต่ช่างนกก็มีนายหน้าด้วย ส่วนนุ่นก็มาเกี่ยวอยู่ลำดวนนะคะ มาปีแรกนะคะทุกคนมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบอะ จนวันนี้วันที่ห้าแล้ว ก็เก็บงานไปเรื่อยๆ เรายังไม่บอกเรายังไม่บอกอ่าจำนวนไร่นะว่าปีนี้เราเกี่ยวได้เท่าไหร่ละเดี๋ยวเราเราสรุปทีเดียวตอนจบปีเลยนะคะ จบงานเอ่อจบงานจบฤดูกาลนะคะ แล้วปีนี้จะได้เท่าไหร่ <sighs> ก็สมบูรณ์พัฒนาก็ปีนี้ปีที่ปีที่สี่ปีที่ห้าเออออกมาสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เกี่ยวเกี่ยวยี่สิบเอ็ดเกี่ยวยี่สิบสองเกี่ยวยี่สิบสามเกี่ยวยี่สิบสี่เกี่ยวยี่สิบห้าอ่าห้าปีแล้วปีนี้ มีคลิปหนึ่งนะที่นุ่นพูดผิดนุ่นพูดว่าสมบูรณ์สองพันยี่สิบ หลงละหลงละจำรุ่นรถตัวเองไม่ได้แล้ว ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน หน้างานก็ประมาณนี้เลย ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน